เคี้ยวกรอบเลย
กรุบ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 นะลูกกรุบกรุบ แสดงว่าการผ่าตัดไปเป็นไปได้ด้วยดี น้องโอเคว่าเมื่อวานเนี่ยที่ไม่ได้มาเพราะหนึ่ง น้องอาจจะอยู่ในระหว่างสลบ ยังทรงสลึมสลืองัวเงีย แล้วก็ต้องการพักผ่อนก็เลยโอเค วันนี้เราถ่ายรายการเสร็จก็รีบมาหาเขาเลย อืม
ตอนซ้ายอ่ะ
ฉี่ก็ยังใสเหมือนเดิม เดี๋ยวดูอีกสักสองสามวันนะฮะกายภาพจะดีขึ้นไหม ว่าเขาจะกลับมาเดินได้ไหม หรือว่าต้องใช้รถเข็นนะครับตามที่ที่เราคิดว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นหมดแล้วลูก กินน้ำ
โอ้โหเซิงหมดเลย
หิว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 
ลักษณะหิว
หิวมาก
ให้เขาได้นอนสบายใจนอนได้อุ่นใจสักแป๊บหนึ่งนะเหมือนเดิมนะ
อืมเสร็จแล้วก็จะโชว์นอนโชว์
นอนโชว์ ไม่มีแล้วไม่มีไข่ให้โชว์แล้ว
ไม่เอาอีกสักหน่อยไหม
พอแล้วพอแล้วพอพอแล้ว
เยอะมากไม่ดี
พอแล้วเมื่อกี้เยอะบ้างมันดี
ต้องกินแบบพอดีพอดี
เยอะมากไม่ดี
ใช่ไหมลูก
เปลืองเก็บไว้ตะเหลียวกินมั้ง
หนาวแล้วเนาะ
พอแล้ว
อืมหมดแล้วขนมหมดแล้วดม
พอแล้วนายเอานอน
จะดมอีกแล้ว พอใจยังอะตูดหมูอืมพอใจยังลูกโอเคเนาะ
สบายสบายนะ
อืมมันได้ออกมามันดีอย่างนี้นี่เองได้กินได้นู่นได้นี่ เออ
แต่แปะจะแก่หน่อยวันนี้แปะแก่หน่อยแปะเหลียวแปะเหลียว
เอาผ้าผ้าเลยค่ะ
อันนี้เป็นเดี๋ยวหายครับ
แค่เหลียว
แปะเหลียวแปะเหลียว
อ่ะเราจะได้นอนสบายสบายโอเค
นายกายภาพทุกวันนะตอนนี้ยังยังอยู่ยังไม่ได้กลับไปภาพเพราะว่าเขาเพิ่งผ่าตัดมารอแผลเขาก่อน
แม่ไม่เอา
เสียงตะเหลียวเสียงตะเหลียวตะเหลียวมาด้วยตะเหลียว
ไม่เอาไม่เอา ยัง
ทำไมครับ
ยัง
เลียครับเลียปิกาจู
เรียกจูไม่จูไม่เป็นไร
นาย
เรียกจูไม่เป็นไรมา
นายทางนี้ เลียปิกาจูตัวเอง ตาสดใสมากนะครับแข็งแรงพร้อม
ลด ลดเนื้ออกเดี๋ยว
แปะรักษาขอบคุณครับ
นะ
อะไรตะเหลียวอะไรนะ
นี่ก็ได้เนื้ออกอย่างเดียวอกอกอะไรก็นึกถึงอก
ลดเนื้ออก
รสเนื้อรสเนื้อจะกินรสเนื้อตะเหลียวจะกินหิว
น่าจะหอม
นอน
ตะเหลียวหิวแยะ
นอนนะ
เลิกแล้วนะครับคิดถึงน้องอย่าเลียแผลนะครับคนเก่ง
สั่งแล้ว ไม่ต้องมาดมไม่ต้อง มาเลียต่อ
เลียปิกาจูแล้วมาเลียหน้าพ่อแหมงามไส้
งามไส้นะเรา
งามไส้
อืมไม่ต้องห้าม
เดี๋ยวนะแต่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ห้าม เธอไม่ต้องเลย ไม่ต้อง
คิดถึงคิดถึงคิดถึงให้เร็ว
อดเปรี้ยวไว้กินหวานแล้ว
อดเบี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเราตัดไข่ทิ้งแล้วสบายแล้วตอนนี้กลับไปทำใครก็ไม่ต้องกลัวเดือดร้อนแล้ว
เนี่ย
สบาย
อ่าทำใครท้องทำใครท้องไม่ต้องไปรับด้วยไม่ต้องไปรับผิดชอบ
โอ้ย ให้ยืนได้ก็พอแล้ว
จีบเดี๋ยวตะเหลียวทำให้
ไม่ ก่อนจะตัดให้ทำมาก่อนเลยเปล่า ไม่ทำ
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นนายจีบเดี๋ยวตะเหลียวทำให้
อะไรเนี่ยลูก จังเลยแม่
ก่อนจะมาทำนี่ไปทำมาแล้ว เนาะ
ยี่แปดไปด้วยเนาะคนดี
รับจ้างใช่ไหมนายี่แปดนะครับได้เจอกับ
ไม่ต้องเลย
เป็นนายแน่นอนนะครับแต่เบามือน้องหน่อยนะเบามือน้องกันหน่อยนะ
ไม่เอา ไม่เอา
ลูบหัวไม่ต้อง
ยังอีก
ล็อกคอไปกอดไปหอมคอนะครับมันไม่ไหวเขาเจ็บนะเขาเจ็บนะ
เดี๋ยวพ่อใส่ลำโพงนะพ่อใส่นะ
เนี่ย
ไม่เอานะเดี๋ยวพ่อใส่ลำโพงเลยนะ อย่าดื้อนะดื้อใส่ลำโพงเลยนะ
อ่า
ห้ามดื้อห้ามเลียตัวเองไม่ได้หมอบอกห้ามเลียแผล เข้าใจมั้งไหม
เราต้องกินน้ำนะทานแล้วทานแล้วเขาทานแล้ว
อย่าดื้อ
ไม่แสดงว่าเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยเขาทานน้ำเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่าโอเคครับหกวันนะหกวันนะ
เออ ลิ้นลิ้นยังใช้ได้ลิ้นยังใช้ได้
นี่ ลิ้นยังใช้ได้ลิ้นใครลิ้นตะเหลียวเหรอ
ดิตก
ตะเหลียวทะลึ่ง ลิ้น ตะเหลียวทะลึ่งครับตะเหลียวทะลึ่ง
อืม
ใส่คอเลยครับไม่เป็นไรเพราะเขาล็อกคออยู่ล็อกคออยู่
อืม นะ
ใหญ่เขาสบายตัวใหญ่เขาสบายใจ
อืม เห็น
ใช่
ไม่เป็นไร
เขาแล้วแล้วเขามันแต่เรา
ใช่ใช่
อ่า
ต้องบังคับไม่ให้เขาเลีย
โอ้น่ะ
มันก็ก็เห็นว่าคุณมาก็ก็ดีใจนะก็เลย
ใช่
อืม
เป็นไงลูกโอเคไหม อิ่มแล้วเนาะ
เอามาครับเอามาเอามาเอามา
อืมเจ็บหนอเจ็บ
สีสีกับคนนี้
ใครนะ
หนอลูกพ่อ
สีกับคนนี้
เพื่อนกันสนิทกันตะเหลียวอะไรเนี่ย ขึ้นไปนอน
เนื้ออก
ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอนนี่ เดี๋ยวให้หมานอนเฝ้า
ไปเรื่อย
พี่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 เอกให้ไปนอนเฝ้าพระตื่นมาปากบวม
วันนี้แปะแปะขอพักวันหนึ่ง
แล้วต้องไปพักใคร
เป็นแปะอ่าเป็นเป็นแปะเหลียววันนี้เป็นแปะเหลียว
ข้าวเหนียว
แปะไม่มาเสร็จเรา
เสร็จเสร็จปู่เหลียววันนี้ปู่เหลียวมา
คืนนี้นอนเฝ้ามาแน่
หนุนตักด้วยนะ พอดีทางโรงพยาบาลต้องการตัวตะเหลียวนะ
อืม ผมมีคาถานะ
คาถาอะไร
ขยันพูดด้วยเลย
กันหมากัด
ไปขึ้นไปนอนไปขึ้นไปเอาว่าไหนเราพูดดิ
ว่าไงนะ
กะกะคะคะงับ
กะกะคะคะงับ
เออ
ระงับไหม
งับ
พูดเสร็จงับเลย
ครับเลย
แต่หมาวิ่งมา กะกะคะคะงับแม่เข้ามางับเลยงับ
ครับ เรียบร้อย ไม่มีไม่มีคนเฝ้าเขาอยู่ห้องไอ
มีมีคาถามีคาถา
ซียูไม่ไม่แค่เฝ้า ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาล
ต้องต้องต้อง ไอ ซี ยู โอ้ตอนนี้ตั้งแต่เปลี่ยนนายมาสังเกตไหม โอ้โห
ตอนแรกมีไม่เกี่ยวไม่มีไม่กี่ตู้กรงนะนะนะ
ไม่แทบจะไม่มีมีนี่นี่ตัวสองตัวเอง
ครับครับตอนนี้โหเต็มเยียดเลยเป็นสิบเลยนะป๋าป่วยเขาก็เลยพามาที่นี่นะครับไว้วางใจนะครับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับ
เป็นสิบเลยเมื่อกี้อ่ะ ก็ถือว่าเขาดูแลดีดูแลดีใช่ได้เลยใช่ไหมลูก
เขาเขาให้มานั่งเฝ้าโหมานั่งกอดนั่ง
อืม
ดูแลป้อนกันเหมือนลูกเลยครับ นะครับ
เหมือนคนเลยบางตัวก็อยู่ ไอ ซี ยู แบบ
ครับ
อยู่ในตู้อบนะ
ปูอบอ่าเอาเย็นนะมีปอดอักเสบอยู่ตัวหนึ่งนะ
เออ
อืม เขาเก็บให้ตลงตะเหลียวเก็บไว้
เมื่อกี้ตัวไอ้ตัวสี
สีน้ำตาลใช่แต่กี้เขาเคลียร์
น้ำตาลน่ะ เขาเห็นไงเขาเห็นนู่นไง
เขาเคลียร์กรงแล้ว
เคลียร์แล้ว
เขาบอก <laughs> เขาบอกเอามาด้วยตัวเนื้อเดี๋ยวเขากรง
โอเค
เขาเคลียร์กรงแล้ว
โอ้ อ๋อเขาเห็นผมสีขาวๆเหมือนกัน
ตะเหลียวตะเหลียวตลกนะเดี๋ยวก่อนนะ
ผมผมมีคาถานะ
กระต่ายแยะ
อีกแล้วเหรอ
กระต่ายเยอะจริง
คาถาตลอด
การหมากัด
กัดกัดหมา ยังครับถุงฉี่ยังถอดไม่ได้เพราะว่าเขา ต้องใส่ตลอดครับคุณหมอแล้ว
ระบบระบบเขายังไม่ไม่นั่นเท่าไหร่ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกอย่าทำมาเนียน
ใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนจะเลียแก พุงพุงเหมือนเดิมครับพุงหน้าจกอ่า
จะเลี้ยว จะเลี้ยวก็หาปิกาจูตลอด
แหม
นี่
ดูดิ
เนี่ยนะนอนนะ ครับ นี่ ก็บอกอย่าลืมครับยี่สิบแปดนะครับเจอเปลี่ยนนายได้นะครับที่นิมิตใหม่หกสิบสี่ทับสี่ยืนยันจากพี่ท็อปไปแน่นอนนะครับ ยี่สิบแปด
ไม่ไปก็กลัวจะขายยานเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
กลัวใคร
เนี่ยเราไปถ้าไปนะ
เก็บรถเข็นไปสองคันให้ก็ลานขว้างกับตะเหลียว
เราจะมีเสื้อมาให้นะ
อืม
เสื้อจะมาถึงวันพรุ่งนี้
อ๋อมีจำหน่ายที่นั่นใช่ไหมพี่
ครับ
มีมีจำหน่ายนะ มีจำหน่ายพร้อมลายเซ็นมาเลยนะแต่แต่ต้องเป็นช่วงสายๆนิดนึงนะเรื่องเสื้ออย่าพึ่งนะลายทรงลายเซ็นลายช่วงสายๆนิดนึงให้พี่ท็อปว่างจาก
สองร้อยสองร้อยกับสอง
แท็กซี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเช้าๆนี่เราเคลียร์พี่ๆแท็กซี่ก่อนนะครับให้ถุงยังชีพแจกเงินให้เรียบร้อยแล้วก็ พอลงช่วงสายเนี่ยก็มาได้เลยนะครับมาให้พี่ท็อปเซ็นมาถ่ายรูปมาคุยรูปหัวเปลี่ยนนายอะไรก็ว่ากันไปแต่เบาๆนะเบา
กินกินข้าวก็ได้
แท็กซี่จะมาเอาแท็กซี่จะมาเอาเปลี่ยนนายไปเหรอ
ๆมีข้าวด้วยมีข้าวด้วย ไม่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 
อ่า
ลาลาลานี่นี่มานี่ มานี่มานี่ ไปห้องน้ำ
นึกว่าแท็กซี่จะมาเอาเปลี่ยนนายไปเที่ยว
เฉลียว ไปเช่าแท็กซี่มาดีหกร้อย
นะ
อ่า
แล้วก็มารับห้าร้อย แล้วก็ได้ก็ได้ข้าวสารอาหารแห้งชุดหนึ่งอาหารข้าวสารก็เกือบพันแล้วนะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้ววนวนวนเดี๋ยวพวกผมทำให้เห็นวิ่งวนมาสองรอบ
เออ
ทำคนเดียวนะคนอื่นไปชวนคนอื่นทำถูกตบนะ
หลายรอบเหรอ
ไม่เอาหน้าเขมรเลย
นะ
เออ คิดนะเนี่ยคิดนะ
คิด อืม
จะเอาว่ายังไงวะเนี่ย
เปลี่ยนนางมาด้วยไหม
มามา
มานะครับน้องทัพทิมมาด้วยนะ
พ่อ น้องทัพทิมไม่อยู่แต่พ่อเนี่ยน้องคุณพ่อเนี่ยเขาจะน้องแต่น้องเปลี่ยนนางมามาให้
ไม่อยู่ครับ อ๋อน้องทัพทิมไม่อยู่นะแต่เปลี่ยนนางมา
เพราะว่าคุณพ่อติดมากเขาต้องเอานอนได้ตลอดทุกคืน
อื มเป็นไง
คุณพ่อจะเอามาส่งคุณพ่อน้องทัพทิม
อืม
คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนะ
บางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกันนะนะแม่แม่เนาะนิดๆหน่อยๆก็นะ
จะ
ถอยกล้องบ้างหมาหันหน้าหนีก็ให้ตามไปหน่อย
มีใคร
เออนิดๆหน่อยๆนะ
เดี๋ยวเขาหันกลับไปเวลาเขาเมื่อยเขาหันกลับมา
เออเดี๋ยว เห็น
อย่างนี้หายเหนื่อย
ใครอ่ะ
อืม
ตะเหลียวขึ้นไปนอนดิขยันพูดด้วย
ผมมีกระถางอะ
พอแล้วไม่ต้องไม่เอาแล้ว
กันหมา
ขยันท่องขยันท่องซะด้วย นี่มีคาถากันปิงไหมเดี๋ยวจะพาไปไปปิงกัดกระเจียวที
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินนี่
เหลียวแต่
พาไปกินนี่ ไปไหม
ฮะ
โอวัลตินร้อนๆเลยโอวัลตินร้อนๆเลย
ไปทำอะไร
สถานที่
ลูกชายสุดที่รักของ
จะได้เงียบมั้ง
นี่แต่ก๋วยเตี๋ยว
พ่อ
ใน Google Map เลยนะครับใน
อร่อย
Google Map เลยนะครับซอยนิมิตใหม่ หกสิบสี่ทับสี่ หกสิบสี่ทับสี่
อ๋อ
นะครับ
อืม
อืมชื่ออะไรนะจะเอากะเพรามาให้ยี่สิบโล
ขึ้นเลย อ่าคุณนุชป่ะคุณนุชน่าจะเป็นคุณนุช
กระเทียม
กระเทียมอีกใช่ใช่คุณนุชนะ
พริก เพราะผมบอกแล้วว่าผมจะผัดผัด
มาเลยมี
กะเพราให้รับประทานกัน
มีปลาหมึกกับไก่เนี่ยเพราะว่าไก่นี่กินได้ทุกทุกทุกศาสนาเลยนะครับปลาหมึกก็กินได้ทุกศาสนาเลยนะแมวหมูแมวหมูแมวหมู แมวหมู
มีโรตีไหมโรตี
อืม
ได้ป่ะ โรตีอ่ะ
โรตีได้ไหมโรตีได้ไหมหรือคนทำโรทำก็มีผัวใหม่ไปแล้ว
ไม่ รถ
คนทำมีผัวใหม่ไปแล้ว
ก็บอกไปกับแขก
ไอ้คนปล่อยกู้ที่ขี่ยานมาหาทุกวันน่ะนะอ๋อจะผัวเขาแล้วเลย
ไม่โรตีมันมันต้นมันแผ่นเท่าไหร่
แผ่นเท่าไหร่บอก ก้อน
ไม่ไม่ใส่ไข่กันเท่าไหร่
ห้าบาทเนี่ย
แผ่นเนื้อนะ
อืม
ห้าหรือเจ็ด
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดบาทไม่ใส่ไข่นะ
เจ็ดเจ็ด อืม
นี่ไงเลยไม่ได้
ถ้าใส่ถ้าใส่ไข่ห้าบาท
อ๋อถามได้ครับคุณ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระ
เจ็ดเจ็ดห้ามา
พระบาทสมเด็จ
พันอันเท่าไหร่
พระเจ้าอยู่หัวนะครับคือรัชกาลที่สิบ
พันอัน
นะ
ก็เจ็ดพัน
รัชกาลที่สิบนะครับ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้จริงๆอ่ะไปดูปฏิทิน
เออ
เจ็ดบาทอ่ะร้อยอันก็เจ็ด
กัน
แต่แต่ผมว่าไม่ไม่ต้องพูดเรื่องราคานะ
ร้อย ใช่ป่ะ
สิบบาทแล้วครับตอนนี้
เจ็ดบาทอ่ะ
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทใช่
ไม่
ร้อย
เจ็ดบาทร้อยร้อยอันก็เจ็ดร้อยพันหนึ่งก็เจ็ด
ถ้าไม่ เจ็ดร้อยครับ
ร้อย
พัน
เจ็ดเจ็ดพัน
เอามาพันได้ไหมล่ะ
พันได้ไหม
เพราะเขาเขาไม่อยู่เลยเขาไป
อ๋อไม่เอา
ระยอง
อ๋อ
ไประยอง
ก็เดี๋ยวผมทำเอง
เดี๋ยวทำเองเอามาทำเองกะเพราก็จะผัด โรตีก็
รถรถตี
เฮ้ย
จะทอด
ได้ป่ะ
กะเพราช่วงวันนั้นโรตีตั้งแต่ช่วงกลางวันสลับสลับกัน
อ๋อ อ๋อต้องสับต้องสับครับต้องสับหวานข้าวหวานข้าว
เหรอ
เอาไงพอเหลียวไง
เอาลอดซ่องนะ
เราสอน <laughs> ไปเคลียร์มาดิเอาเรื่องจริงได้ไหมพันพันก้อน
แล้วช่องวัดวัดดอนอ่ะ
เจ้า
เออ
ของกินเยอะแยะเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะมากันได้มากันได้ นะครับ ช่วงเย็นมีคอนเสิร์ตด้วยนะคอนเสิร์ตของ Top Line Diamond นะครับ
ระหว่างกินก็เดินมากินข้าวได้เรามี
แอน อืม
ผัดร้อนๆตลอดยี่สิบสี่ ยืนยันแล้วว่ามีคุณเอกชัยศรีวิชัยนะครับคุณแอนอรดี
น่า
อืม
แล้วก็วงวาเลนไทน์น้อง
โบ
นุ่น
โบนุ่นใช่ไหม
นอโบนุ่นเจนนะครับแล้วก็จะมีใหม่พัชรีใช่ไหม
บอลเจน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มาไม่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 ใช่เป็นเป็น
อะไรอ่ะ ของท็อปไลน์ก็
ของของท็อปไลน์เดี๋ยวดูครับแป๊บนึง
โอ้มันวันเหตุชอบไร
ท็อปไลน์ท็อปไลน์ ตาเหลียว
แล้วนักร้องเมื่อวานเนี่ยนะอะไรรู้ชื่ออะไรวะ
นักร้องใคร
ท็อปไลน์มิวสิก หลับช่วยแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยนั่นเอกวีภักดีวงศ์
อืม
พี่โอพี่พัดโอเคแล้วครับแกตอบกลับมาแล้วโอเคแล้ว
อะไร
พี่พัดโอเคแล้วครับแกคุยแกรู้เรื่องแล้วครับ
ก็ที่ถูกสองตัวแล้วเราก็ซื้อให้ไปอีกต่องวดหน้าไปเลย
อืมเขา
อืม
เขาคุยพี่เกดแล้วครับเห็นเขาเขา
เขาดูคอมเมนต์ไปแล้ว
เขาบอกเขาคุยกับพี่เกดแล้ว เอาไงตะเหลียวโรตรงโรตียังไงเนี่ย มี
อย่าให้เขา
ไม่ไม่อยากไม่อยากให้มาใช่ไหม
ไม่มีใครทำ
อืม
ยาย <laughs> ยายยายเขาอยู่กับสามีใหม่เขาให้เขามีความสุข
เนี่ยฮะ เออ
ชีวิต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 ตะเหลียวน่าสงสารนะครับ
นี่หน่อยว่า หมาแม่แล้ว คุยไปสองคำเดี๋ยวทะเลาะกันแหละ
อืม เขาบอกเขาบอกตะเหลียวแล้วเขาบอกแล้วว่ามาเขาต้องเลือกเขาต้องมีผัว
แต่คนนั้นตอนนี้เห็นยืนนั่งอยู่ด้วยกันหน้าตาดีนะผู้ชายนะ
หน้าตาดีครับหน้าตาดีหน้าตาดี
อ่ะ ฮะ
หน้าตาดีลงมาถามแม่หลานเลยแม่บอกไม่ใช่ผัวผัว
ใคร
ผมบอกเอาตะเหลียวอ่ะเขาบอกแมวเร็ว
ทำไม
นานๆมาที เขาบอกมาเป็นงานมาเป็นงานประจำปีงั้นไม่ไหวเขาอยากได้แบบตลาดนัดมีทุกวัน <laughs> ตะเหลียวทะลึ่งเหรอ
ทั้งพูดเลย วันนั้นได้ข่าวเอารัดหน้ามาแล้วเออแต่ เอาดูดูเอามานั่งคุยไว้บอยเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่านี่ครับ มีคุณบัวผันครับบัวผันทางโส
อ่าบัวผัน
นะเด่นชัยวงสามารถนะดอกแคร์ท็อปไลน์แล้วก็ บัว บัวอะไรเนี่ยอ๋อบัวทางโสด้วยนะ
บัวผันนั่นแหละ
บัวไม่ใช่ครับบัวบัวเฉย มีบัวผันแล้วก็บัวเฉยๆเนี่ยของทางโสเหมือนกันนะ
น้องตุกข้าวมาไหมน้อง
แล้วก็แนนซี่ท็อปไลน์ขวัญข้าวขวัญข้าว
อ่าแนนซี่แนน ขวัญข้าว
ธิดาลินเนี่ยหมดนี่ครับแล้วก็
ขวัญข้าวธิดาดินด้วยนะ
แล้วก็มีอาจารย์ธนิตศรีกินดี
อาจารย์ธนิตศรีกินดีนะมาเป่าเพลงพระราชนิพนธ์
มา มาเป่าคุยนะนี่เป็น นะเป็นอยากให้มาฟังอยากให้ฟังนะครับ ครูอีกมือหนึ่งนะครับ
ว่างเปล่า
อะไรกว้างตะเหลียวไม่เคยไปเหรอ
คุยอะคุยอะ
ยังไงนะลูก อ่ะอยู่ตรงนี้มาอย่างนี้ตรงนี้โอเค อ่ะ อ่ะโอเคนะลูกอ่ะ
ทิบดีศรี
เก่า
สินทรมหาวัชรัง
ไม่ไม่ชิงเจิงบอกเขายังไง
ฉิงฉิงไม่ต้องเขาไม่ต้องเอาเขาไม่เอาเขาบอกเอามาไม่รู้จะเอามาทำไม
เอาไหม เจ้าเจ้าคุยหรือเจ้าชิง
เออเขาบอกมีเขาบอกแค่แวะไปตีไปตีเขาเรียกตีชิงตามเมียมีไหม ขอบคุณนะครับคุณนำมาไลนะ พ่อมาหาพ่อไทยไปด้วยไหมเอาเอาพี่ไทยมาแน่นอนครับเดี๋ยวพี่ไทยขึ้นร้องเพลงด้วยไม่ต้องห่วงนะครับพี่ท็อปพี่ไทยขึ้นร้องเพลงด้วยนะครับ มาเลยนะครับมีเสื้อเปลี่ยนนายจำหน่ายนะครับพี่ท็อปบอกเดี๋ยวเขาตัด
เสียดายว่าน้องทัพทิมเขาไปติดถ่ายหนังเรื่องของแขก
ภาคสองอ่ะพี่
ภาคสอง
ภาคสองนะติดตัวตอนนี้หนังไทยกระแสหนังไทยกลับมาอีกแล้วนะ
ขายอ้อตอนนี้ก็ ทั่วประเทศก็น่าประมาณอยู่ประมาณห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านนะครับนี่
ก็ไปอุดหนุนกันนะครับพี่น้องชาวอีสานหรือว่าไม่ใช่ชาวอีสานก็ไปช่วยกันอุดหนุนนะครับ
ไทยอ้อนะครับ
ขายอ้อเราจะรู้ว่าประเพณีหรือว่าการเชื่อนะครับศรัทธาของคนอีสานคำว่าคายอ้อนี่คืออะไรนะครับเข้าไปค้นหากัน นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ที่ที่สนุกอีกเรื่องนึงนะครับ เมื่อวานต้องขอบคุณนะขอบคุณแฟนแฟนเพจขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแม่แม่ น้องเปลี่ยนนายนะครับเมื่อวานที่ไปเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ขอบคุณกับเอ่อคุณ ศรีราชาใครนะ
เอ็กซ์ต้า
เอ็กซ์ต้า
คุณเอ็กซ์ต้าศรีราชานะครับ เขาอัดคลิปมาอยู่ผมยังไม่ได้ส่งให้พี่นะเขาส่งคลิปขอบคุณพี่อยู่ครับ
ประมูล เออ
นะครับอยู่ดูดูอยู่ครับดูอยู่ดูอยู่เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่ม
ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ประมูลเสื้อไปในราคา
ห้าสิบสามใบเทา
ห้าสิบสาม ใบเทานะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะที่ให้กำลังใจเมื่อวานไปกันเยอะเอาขนมไปให้
ใช
ผล่ไม้ไปให้นะครับ พวกเราทุกคนเวลาไปที่ไหนแล้วเราก็มีความสุขกัน นะครับ ก็กำลังกล่าวว่าจะสุดท้ายสุดท้ายก็ไม่สุดท้ายเดี๋ยวยี่สิบแปดเราก็ไปเจอกันขายกันอีก เสื้อ
เจอกันเจอกันแต่
แล้วก็วันที่สิบ วันที่สิบสิงหา
ครับ
เห็นบอกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของพี่พี่ต่อย พี่นักร้องอ่ะ
เดี๋ยวนะ
พิงแพนเตอร์
แมตเตอร์
อ๋อพิงแพนเตอร์พิงแพนเตอร์นะครับ
พี่อะไรนะ พี่ต่อยที่ร้องเพลง
ใช่ครับ
ถึงจะแสนไกล ไกลถึงใต้ลา สุดขอบฟ้าแสนไกล พี่ต่อยพี่ต่อย นะเขาเขาจะจัดงานวันเกิดนะครับแล้วก็มีดน มีเอ่อเหมือนกับคอนเสิร์ตแล้วก็จะหาเงินช่วย พระบาทน้ำพุนะครับหลวงพ่อ อาอลงกต
หลวงพ่อลงกฎครับ
นะครับที่พระบาทน้ำพุจะหาเงินช่วย นะครับเราก็เลยเชิญให้พวกเราเนี่ยเอาเสื้อไปขาย ณวันนั้นนะครับ
อืม ที่ไหนก็จัดที่ไหนเว้ยศูนย์ประชุมแห่งชาติใช่ไหม
เอ่อ ที โอ ที
ที โอ ท
ศูนย์ประชุมที่ที่ที่เราไปเตะบอลกันเนี่ย
ี
ที โอที
มันจะแจ้งวัฒนะ
อ๋อครับครับอ๋อแจ้งแจ้งวัฒนะใช่ไหม
แจ้งวัฒนะนะครับ
ที โอ ที นะครับ
ก็มีดาราศิลปินเยอะนะครับ
อ่าครับ Pink Panther นะครับ
พี่ๆเนี่ยรุ่นรุ่น เอฟ ซี แม่แม่แม่ของแฟนเอเปียนายเนี่ย ตรงสเปคเลย ไปเดินจะไม่ผิดหวังเลย
วันที่สิบอาจจะเจอเปลี่ยนนายด้วยนะครับถ้าเขาออกจากโรงพยาบาลเราไปเขาต้องไปนะครับ อาจจะเจอนะครับ
พิงแพนเตอร์ใคร
แล้วก็ดูครับ
ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อย ใครไม่ชื่อ
ไม่รู้ว่ามีใครรู้มั่ง
ชื่อ
ฟินครับ ไม่ใช่ต่อยเศรษฐาเขาไปไหนแล้วโอ้โห
นะพี่ต้อยไม่ใช่
อันนี้พี่ต้อยไม่ใช่พี่ต่อย
ต้อยเศรษฐา
พี่ต้อย
ไม่พี่ต่อย
มั่วกว่าตะลุตะเหลียวอีก
เออ ชื่อต้อย ต่อย
คุณวิชัยใช่ไหมคุณวิชัย
ไม่ใช่บุญญายัน
อ่าบุญญายันใช่พี่ต่อยพี่พี่พี่เด็กพี่พี่ต่อยใช่ไหมพี่ต่อยวิชัยบุญญายันอ่าใช่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณนี่แสดงว่าเป็น
พี่ชัย
เอฟ ซี อย่าลืมนะอย่าลืมนะไปดูไปร่วม งานการกุศลได้นะครับนะสายบุญเหมือนกัน
ถึง จะแสนนาน
เพราะเพราะเพราะจริงนะ
นานนับแรมปี แต่ฉันนี้เฝ้าคอย
อืม
คอยวันคืนมา มาเป็นคู่ใจ เก็บรักไว้คงมัน ว่าแต่หมาง่วงอะคนก็ง่วงนะ
ง่วงวันนี้ถ่ายรายการมาครับ
ตื่นเช้า
ตื่นแต่เช้าครับ
เมื่อคืนมันจะนอนตี
ดึกดึกทุกคืนครับ
เมื่อคืนมันจะนอนตีสอง
เอ้ยเมื่อคืนคุณกลับดึกแต่มาเช้า
ฮะ
เมื่อเช้ามันมาแล้วเช้าเลย
ได้นอนที่ไหนอะไม่ได้นอนมาเลย
เอ้า
กลัวไม่ตื่น
เนี่ยเลยนึกอะ
ใคร
ผมกลับมาถึงบ้านตีสามกว่าตีสามไม่
อะไรวะ
นี่นอนตอนตีสองตื่นมาตีห้า
นอนผม อาบน้ำท่าผมก็เลยขับรถมาเลย
ตีห้าไม่น่าเชื่อ แปรงฟันล้างหน้าเสร็จเออเดี๋ยวแต่ เห็นตัวเอ้ยแป๊บเดียวเว้ย
ขออีกหน่อย
ตื่นมาเจ็ดโมงกว่า
อ้าว
ลงมาล่างอ๋ออีกวันแต่งหน้าอยู่ เออเฮ้ยตายแล้วรีบเลยนะลุกลุกลุกนี่เลย
ก็จะมีที่ยี่สิบแปดเนี่ยไปไปด้วยกันนะไปไปร่วมงานกันดีกว่านะครับแต่ว่าไปตลาดไปอะไรเงี้ยเรามันมีเสื้อมันมาไม่ ไม่เต็มที่นะครับเสื้อมาไม่เต็มที่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนี่นี่ดีกว่าตุ๊กตาดีกว่าสั่งจองตุ๊กตากันดีกว่า
เตรียมไว้เลยสั่งไว้เลยรับรองว่าจะต้องถูกใจ
นะครับตาสั่งไว้เลยนะ นะไม่ต้องห่วง นะ
งานเราเริ่มกี่โมงอ่ะ
เจ็ด เจ็ดใบแดง
เจ็ดใบไม่เกินไม่เกินไม่เกินแปดใบแดงไม่เกินแปดใบแดงไม่เกินไม่เกิน
เฮ้ย เจ็ดเจ็ด ไม่เกินเพราะรวมค่าส่งด้วยนะ
ไม่เกินนะรวมค่าส่งค่าส่งอีกนิดหน่อยอีกครึ่งนึงอ่ะ
รับรองขนนี่จะชอบขน
อ่า เจ็ดใบแดงหนึ่งใบฟ้าแล้วกันเอาเจ็ดใบแดงหนึ่งใบฟ้าแล้วกันอ่าง่ายๆเจ็ดใบแดงหนึ่งใบฟ้านะ
เรือไฟฟ้าเออ ขนก็สวย
แล้วก็ อาจจะมีใส่อะไรไว้ให้นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวดูกัน
จะเอาแบบเผาได้ไหมล่ะเอาแบบเผาได้ไหม
เอาแบบใส่ถ่านไหมแบบตะเหลียวเนี่ยใส่ถ่านเอาไหม
อ่า
โอ้ไม่ต้องใส่ก็ไปแล้ว
ไม่ต้องใส่เข้าไป
อะไร
ดูได้เสีย
ใส่ถ่านเดี๋ยวเละ
นี่ไงก็เสียนี่ไงจะดูนี่ก็เห็นเสียอยู่แล้วเออ ให้เขานอนสบายทันท่า โอเคกอดน้องโอเคเดี๋ยวกอดไม่ต้องห่วงกอดต้องกอดต้องหอมไปแล้วเต็มที่แล้ว
อืม
อย่าไปจับเขามากเขาเจ็บนะเขาเจ็บ
ใช่
รู้เป็นหมาเลยรู้ว่าเจ็บ
รู้ก็เขาบอกผมเมื่อกี้เนี่ย
บอกก็บอกแต่เดี๋ยวคุยรู้เรื่องมาแป๊บเดียวสนิทแล้วแหละ
รู้รู้รู้มองหน้าก็รู้แล้ว
เอามาก่อนเอามาอ่าเอาตุ๊กตาไปก่อนตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่นะใหญ่พี่ท็อปบอกใหญ่ประมาณสัก ประมาณนี้ก็ยี่สิบเซนนะใช่ไหมประมาณนี้ไหมครับหรือ
ไม่ไม่ไม่ประมาณนั้นไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ไม่
ไม่ตายแบตหมด
มาเชิญผ้าเอาแบบพออุ้มแบบสวยๆอ่ะ
พี่แบตหมด แบตหมดแบตหมดมีมีที่เสียบไหม
อะไรแบตหมดเหรอ
แบตหมดครับ
แบตมันไหลเหรอ
ใช่ มันเหลือเหลือ
ก็แสดงว่าไม่เข้าอะดิ
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์เองอะไม่ได้แล้วด็อกน็อกแล้วเดี๋ยวขอปิดพี่ท็อปก่อนนะครับขอปิดพี่ท็อปก่อนนะครับเดี๋ยวย้ายไป
อ้าว
แบตมันไหลอะดิ
ช่องนะครับขอปิดพี่ท็อปก่อนนะครับ
โหลดแล้ว